ต่อไปท่านทั้งหลายมาฟังเรื่อง พูดดีได้พูดร้ายเสีย ปิยวาจาก็แปลว่าวาจาอันเป็นที่รัก วาจาอันเป็นที่รักก็หมายถึงวาจาชนิดที่เข้าไปสลักปักหัวใจผู้ฟัง ให้ผู้ฟังไม่ลืมผู้พูด วาจามีหลายประเภทวาจาที่เป็นลิ่มสลักใจ หมายความว่า ให้ผู้ฟังฟังแล้วจำเราไปนานแสนนาน เมื่อนึกถึงเราทีไรก็ให้ยิ้มเมื่อนั้นนั่นแหละเขาเรียกว่าลิ่มสลักใจ วาจาเป็นได้ทั้งลิ่มทั้งหอกทั้งขวานที่เขาเรียกว่าปากหอกปากขวาน เปิดเวทีด่ากันประหัตประหารกันนี่ก็เป็นขวาน ก็คือพูดโพล่งๆเรียกว่าขวานผ่าซาก วาจาที่จะเป็นลิ่มสลักใจโดยสรุปแล้วหมายถึงวาจาที่ ทำให้ผู้ฟังไม่รู้สึกต่ำต้อยถูกหลักจิตวิทยาสามัญสำนึก เราจะต้องยอมรับว่าคนทุกคนเกิดมาไม่ต้องการด้อยอยากจะเป็นพระเอกนางเอกด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครเลยต้องการเป็นพระรองหรือเป็นเสนาฉะนั้น หากผู้ใดฉลาดใช้ถ้อยคำ พูดให้ผู้ฟังเขานึกว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่มีความสำคัญ อย่างนี้ก็ถูกกับกิเลสของเขา ทำให้ผู้ฟังชื่นอกชื่นใจนี่แหละเป็นวาจาอันเป็นที่รัก แต่ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องเป็นเล่ห์กระเท่ให้มันมีความบริสุทธิ์ใจในแง่ปฏิบัติ พูดดีเป็นสีแก่ปากอะไรทำนองนั้น ในเรื่องเขากล่าวไว้ว่า มีชายคนหนึ่งเป็นคนอัตคัดผม ก็คือมีผมน้อยพูดตรงๆก็คือคนหัวล้าน คนผมน้อยก็ย่อมใจน้อยเป็นธรรมดาใครพูดถึงเรื่องลื่นๆเลี่ยนๆเตียนๆโล่งๆก็ไม่ได้ ผวาเลยทีเดียว ปกติของคนมีปมด้อยเป็นอย่างนั้นขี้ระแวงแกเลี้ยงวัวไว้คู่หนึ่ง ปรนเปรอไว้เสียอ้วนเชียวต้องการจะขายแต่ก็ขายไม่ได้ เพราะแต่ละรายที่มาซื้อแกทำให้แกไม่คิดอยากจะขาย ทั้งๆที่แกก็ตั้งใจขายเพราะลูกค้าแต่ละคนมาพูดกับแก ก็ไม่ได้เป็นลิ่มสลักใจเลย เป็นขวานผ่ากระบาลทุกที เช่นไงตาหัวล้านวัวคู่นี้แกจะเอาเท่าไหร่ ก็ไม่มีอารมณ์ที่จะขาย แกก็เลี้ยงของแกเรื่อยมาอยู่ต่อมามีหนุ่มคนหนึ่งพูดจาดี พูดสุนทรอ่อนหวานในนิทานเขาพูดเป็นคำกลอน พอไปถึงก็พูดว่าพ่อผมดกปกไหลหน้าไล้เฉลิมทอง วัวทั้งสองนี่ท่านจะเอาเท่าไหร่ แหมได้ยินว่าผมดกปกไหลนี่สะดุ้งวาบเลย ก็ไม่มีใครเคยพูดกับแกอย่างนี้เลยแกก็เลยหันไปบอกว่าลูกเอ๋ยลูกกูเจ้ามันพูดถูกหู วัวทั้งคู่พ่อยกให้ ได้วัวฟรีเสียแล้วจูงวัวผ่านไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกสาวของตาคนนั้น ลูกสาวจำวัวของพ่อได้ก็ถามว่าจะเอาวัวของพ่อฉันไปไหน วัวของพ่อแกที่ไหน ฉันไปซื้ออีตาหัวล้านรูปชั่วบ้ายอที่กระต๊อบชายทุ่งนู่น พูดถูกใจเลยไม่เสียสักสตังค์ ลูกสาวก็ไปบอกพ่อ แหมพ่อโกรธ ต่อหน้าว่าหน้าไร้เฉลิมทองลับหลังว่าหัวล้านรูปชั่ว คว้าประตักวิ่งขับไปจะลงโทษจะแทงมันให้สมแค้น พอใกล้เข้าไปไอ้หนุ่มก็หันมาทัก พ่อผมดกปกหลังวิ่งละล้าละหลังนี่พ่อจะไปทางไหน พอได้ยินดังนั้น อารมณ์ที่คิดว่าจะไปแทงก็เปลี่ยนใจทันที ก็เลยบอกว่าลูกเอ๋ยลูกรักพ่อเห็นว่าเจ้าไม่มีประตักเลยรีบวิ่งเอามาให้ ได้ประตักฟรีอีกเล่มหนึ่ง พอไปถึงบ้านลูกสาวถามว่าไหนละพ่อวัว ก็เห็นมันดีนี่ลูกพูดจาเรียบร้อยก็เลยให้มันไปแถมประตักให้มันอีกเล่มหนึ่ง ลูกสาวเถียงว่าดีที่ไหน ก็ดีแต่ต่อหน้านะสิ ลับหลังแอบนินทาเหยียบย่ำ พ่อจูงมือลูกสาวไปยืนยันพอเดินตามไปทันเจ้าคนนี้ก็หันมาทักว่า พ่อผมดกปกเกล้าเดินจูงมือลูกสาวนี่พ่อตามหาใคร อารมณ์เปลี่ยนอีกแล้ว ตอบว่า ลูกเอ๋ยลูกแก้วพ่อนี้มันแก่แล้วเลยเอาลูกสาวมายกให้ ได้วัวฟรีประตักฟรีแถมได้เมียอีกคน ฉะนั้นในเรื่องนี้สาระมันมีอยู่ หรือเราจะฟังเพียงสนุกก็ได้ ถ้าจะฟังให้เป็นสาระก็มีสาระ ฉะนั้นความชื่นชมยกย่องเยินยอเป็นทาสของมนุษย์ทุกรูปทุกนาม จะถือตนทนงว่าฉันมีการศึกษาไหวพริบทันคนถูกลมไพเราะเยินยอเข้าประเดี๋ยวก็ลืมไม่รู้สึกอะไร เพราะอะไร เพราะมนุษย์ท่านเขียนดูซิว่ามนุษย์ต้องมีตัวยอตามหลัง ฉะนั้นจะพูดกันให้เป็นลิ่มสลักใจตัวยอยักษ์นี้สำคัญที่สุด พูดให้เขารู้สึกพองอย่าไปกดเขา นี่คือลิ่มสลักใจที่จะทำให้ผู้ฟังนั้นไม่ลืมเรา ทีนี้พูดถึงวาจา เราก็จะว่ากันถึงประเภทของวาจาเมื่อกี้ว่าไปถึงวาจาที่เป็นลิ่มสลักใจเป็นหอกเป็นขวานในตำราหลักธรรมะ ท่านก็แบ่งประเภทของวาจาไว้ คูถภานีวาจาที่มีกลิ่นไม่ดีพูดจาแล้วคนฟังเหม็นเหมือนส้วมแตก บุพพานีวาจาที่พูดแล้วชื่นชมยิ้มแย้มแจ่มใสไพเราะอ่อนหวาน มัทุรสภานีวาจาหวานด้วยหอมด้วยมีสาระมีคุณภาพด้วย วาจาที่ทำให้คนเรารักกันไม่ลืมกันไม่หันหลังให้กันก็คือวาจาประเภทบุพพานีแล้วก็ มัทุรสพานีแต่มันก็ปรุงยากเหลือเกิน เพราะว่าของดีมันทำยากของไม่ดี ไม่มีประโยชน์มักจะทำได้ง่าย อย่างวาจาอันเป็นที่ก่อให้เกิดความรังเกียจเกลียดชังกันง่ายพูดแล้วสนุก ถ้าพูดให้ใครเกลียดกันได้ก็รู้สึกครึ้มอกครึ้มใจมันมีศิลปะสารพัดมีโวหารมีนัยมีสำนวนสนุกสนานวาจาชนิดที่ยุให้คนทะเลาะกัน เรียกว่าคูถพานีก็คือวาจาที่มีกลิ่นไม่ดีพูดจาแล้วคนฟังเหม็นเหมือนส้วมแตกอย่างนี้เราทำได้ง่ายพูดง่าย ฉะนั้นเราจะต้องรู้ทันกิเลสตัวนี้สิ่งที่มันสิงจิตสิงใจทำให้เราปรุง วาจาผิดๆชั่วๆเขาเรียกว่าลิ้นผีสิง ข้อคิดสอนใจ เป็นมนุษย์สุดนิยมที่ลมปากจะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา ถ้าพูดดีก็มีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ เจริญธรรม